น้ำตาลที่ว่าหวาน
ก็ยังสู้
ความรักของแม่กับพ่อไม่ได้
ไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้โห
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินนะพหลโยธินมีของกินมากน้อย
ไปจนติดบ้างไปอิน พหลโยธินและมีของกินไหมเนาะ แม่อย่าไปทำช่องแยกนะหนูขอแม่อย่าไปทำช่องแยกนะแม่ไม่ต้องเลี้ยงหนู
เช้าบางทีอาจจะเป็นข้าวต้มข้าวต้มกุ้ยอ่ะกุ้ยอ่ะข้างถนนเออไม่ใช่
เขาต้องคุยข้างถนน
ไม่ใช่
เขาไปขนมุกอะไรมานักหนาเนี่ย แม่จะไปไหนอะ
แม่เป็นคนประมาแม่เป็นคนประมา
นี่ตลกอีกแล้วอะ
ดีใจที่ได้มาวันนี้แล้วมันเป็นเดือนที่แบบพิเศษเขาก็ไม่เคยลืมเดือนของแม่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นวันพิเศษอะไร จริงๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ iPAN Family
แฟน Family ไม่พร้อมกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรตาม feeling
เดี๋ยวมันจะไม่ตรง
ไม่เป็นไรโหแม่เป็นคนเป๊ะ
โอเคมาขออีกทีครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้คัดเนาะ
ยังไม่ได้คัดเลย
โอเคมา
ก็ใช้เมื่อกี้แหละ ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไอแปน
iPAN Family โอ้โห
Channel ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วแม่เกือบผิดอีกแล้ว
ไม่ผิดผิดอะไรอะแม่ผิดตรงไหน
iPAN Channel จะจะฉะจะฉะไง
ก็มันอยู่ในช่องของ iPAN Channel ไงอยากได้ทีไหม
อีกทีเหอะ เพราะแม่คอยจะคอยจะมันติดตรงนั้นอยู่ตอนแรกๆ
อ๋อไม่คือคือคือแม่
Family นะอ่ะพี่หนุ่ยนะพี่หนุ่ยนะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel
ต้อนรับเข้าสู่ ไอ แม่นึกไม่ตามหนูไม่ทันนะ ที
iPAN Channel iPAN Channel ก่อน
พี่หนุ่ยอันนี้ไม่เอานะ
รายการเราสิบสามนาทีแต่เราเปิดรายการสามนาที
สามนาที
สามนาทีแล้วแม่
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แปน Channel
iPAN Channel และนี่คือรายการ
ไอแปน
iPAN Family โอ้สุดยอด Perfect จริงๆนี่คืออีกครั้งหนึ่งครับที่คุณแม่นะครับกลับมาที่รายการของ
จริงนะ จริงนะ
iPAN Family โอ้โหเทปที่เราไปเที่ยวที่เขาใหญ่เป็นไง feedback คนแถวบ้านทักแม่ไหม
โอ้โหคุณนงเดี๋ยวนี้คุณนงชักจะดังใหญ่แล้วนะ
นี่
เนี่ย
ได้ข่าวว่าตอนไปเดินตลาดคลองถมที่สิงห์บุรีนี่คือคนทักทุกร้านเลย
ทักทุกร้านเลย
ทักว่าไง
ทักว่า เจแปนเอามาสอง
ทักว่าอะไร
ทักว่าโอ้คุณนงเดี๋ยวนี้คุณนงดังแล้วนะ
เอ
อ่า
อ วันนี้นะครับรายการ iPAN Family จริงๆเนี่ยคือไม่ใช่มีแค่คุณแม่นี่ที่อยากจะมาออกรายการนี้นะ
ถูกต้องคุณพ่อ
คุณพ่อ
คอมเมนต์แม่เลย
คุณแม่เล่าสิว่าคุณพ่อทำไมเมื่อคืนเนี้ย
เมื่อคืนเนี่ยคุณพ่อบอกว่าโอ้คุณนงชักจะดังใหญ่แล้วนะ
นี่นี่นี่
แม่บอกเอ้าต้องทำใจนะเพราะว่าแม่ก็จะเริ่มปิดปิดร้านบ่อยแล้วเวลาแม่หายไปไหนก็ให้รู้ว่าไปถ่ายทำ
นี่
แล้วเมื่อไหร่ลูกถึงจะเชิญพ่อไปมั่งอ่ะเออก็เลยบ่อกพ่อทำตัวว่างๆนะ
นี
รายการ iPAN Family เนี่ยจะต้องเอาพ่อไปแน่
นี่เออ
นะพ่อไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเออ
แน่แน่แน่
นะจ๊ะ
เอ๊ะ
อุ้ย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 
อะไรอะไร
นะจ๊ะ
นะจ๊ะเฮ้ยแม่เอาคำของใครมาพูดเอาคำของใครมาพูด
ของ ของที่บ้านเราเออไม่ใช่ของใคร
อ่ะ วันนี้คือเป็นวันที่พิเศษมากๆอยู่ในช่วงเทศกาลที่แบบว่าอุ๊ยใครหลายๆคนจะต้องกลับไปกราบคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
นะเป็นวันครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือวันแม่แห่งชาตินี่คือกิจกรรมภายในครอบครัวที่เราเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่อยากที่จะมาทำอาหารแล้วก็ทานกับคุณแม่แต่แม่เป็นคนชอบทำข้าวต้มกุ้ยมากเพราะว่าแต่ก่อนน่ะตอนที่ยายยังอยู่เนี่ยคือยายเขาจะชอบทำแล้วคือข้าวเนี่ยคือมันแตกตัวมาก
ใช่ เช้าบางทีอาจจะเป็นข้าวต้ม
นั่นนะ
อ่าข้าวต้มกุ้ยอ่ะข้างถนนอ๋อไม่ใช่
ข้าวต้มกุ้ยข้างถนนเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมีมีเมนูอะไรอีกครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เพราะตั้งแต่ลูกเล็กๆก็คือไข่ขยี้
อะไรอ่ะ เออ ไข่ขยี้อันนี้ผมกินตั้งแต่เด็กๆนะถ้าสมมุติแบบกลับไปบ้านก็คืออยากให้แม่ทำให้กิน
เมนูครอบครัวเลยค่ะเพราะว่าอดีตเลยเนี่ยแม่เนี่ยเป็นลูกแม่ค้า
นี่เล่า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 ยายเนี่ยทำพวกกาแฟกาแฟโบราณทำก๋วยเตี๋ยวแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไง
ใช่กาแฟโบราณเลยแม่ แม่นี่ สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆแม่ก็จะไปล้วงน้ำแข็งกินพ่อเนี่ยตัวดีเลย
นั่นนะนี่คือจุดเริ่มต้นในการที่แม่กับพ่อผมเนี่ยมา featuring ปิ้งย่างกัน
ก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยแม่แม่แม่รู้จักกันพ่อพ่อก็จะเป็นรุ่นพี่ที่เขาเข้ามาจีบแม่เนี่ยคือไม่อยากเล่าเลย
นั่นแน่เดี๋ยวทำไปด้วยเล่าไปด้วยคือจริงๆอ่ะคือบ้านคุณย่าผมกับคุณยายผมอ่ะคือรู้จักกัน
ยายกับย่าเนี่ยปีเดียวกันเลยเป็นเพื่อนสาวมาด้วยกันแล้วอดีตก็คือว่าร้านกาแฟเนี่ยมันตั้งอยู่เขตชุมชนแต่มันไม่มีที่เก็บของสมัยก่อนเป็นเพิงแล้วเราก็จะขนตู้กาแฟเนี่ยแบกข้ามคลองน้ำเนี่ยซึ่งเอาไปฝากบรรยาซึ่งมันมันจุดเริ่มต้นแบบเหมือนแม่ปูทางอะไร
นี่
เหมือนกับว่ารู้จักกันมาแต่เด็กๆแต่ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแฟนเนี่ยมันมันไม่ไม่มีหรอกตอนนั้นเราเด็กกันอยู่
เด็กมาก
เขาก็จะเข้าทางกับพี่ชายเขาเป็นเพื่อนกับพี่ชายซึ่งเราก็เป็นน้องเวลากลับบ้านไปต่างจังหวัดที่พี่โกสวัสดีค่ะเราก็ไม่สนใจเราแอคว่าเราสวย
นะ
มันอย่างนั้นเลยนะ
มันอย่างนั้นเลยนะมันอย่างนั้นเลยนะนี่แค่จุดจุดเริ่มต้นนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกว่าจังหวะตอนที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยไปเดทกันพ่อเนี่ยพาแม่ไปกินอะไร
เอา
เออคือที่สำคัญคือมันต้องเกี่ยวกับอาหารไงเพราะวันนี้เราต้องทำอาหาร
ใช่มัน ใช่ค่ะ
มื้อแรกแม่ยังจำได้ใช่ไหมว่ามื้อแรกที่พ่อเขาชวนไปกินข้าวเนี่ย
แน่นอน
เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก วันนี้นะครับเมนูที่เราจะมาชวนคุณแม่นะครับเข้าครัวทำอาหารกันนั่นก็คือนะครับผัดบรอกโคลีกุ้งและวุ้นเส้นผัดผักกระเฉดกุ้งวันนี้ผมไม่กลัวนะว่าผมจะเก่งไม่เท่าแม่แม่จะเก่งกว่าคือไม่กลัวเพราะเรามีตัวช่วยพิเศษ
ถูกต้อง
นี่ก็คือซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะครับคือผลิตจากหอยนางรมแท้ด้วยกระบวนการแบบอันทันสมัยมากๆเลยนะครับสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยรสชาติเนี่ยคืออร่อยมากอันนี้กินตั้งแต่เด็กๆกลมกล่อม หอมใช้ปรุงใช้หมักเนื้อสัตว์ก็ได้ทั้งเมนูต้มผัดแกงทอดคือได้ทุกอย่างเลย
ทุกเมนูอ่ะ
ทุกเมนูเลยคือเขาเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่คู่ครัวคนไทยเนี่ยมานานกว่าสี่สิบปี
โอ้อ่อนกว่าแม่นิดเดียวเองอ่ะเขา
แสดงว่านี่เป็นน้องสาว
น้องสาวเลยเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญนะจะมีตราสัญลักษณ์ฮาลาลนะครับรับรองว่าพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็อิสลามนะครับสามารถที่จะทานได้นะครับผมนี่อันนี้นะอันนี้คือซอสหอยนางรมตาแม่ครัว
ทานได้เลย แม่ขาดลูกได้แต่ขาดอันนี้ไม่ได้จริง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหรักลูกค้ามากกว่าลูกซะแล้ว
ใช่ดีเลย
อันนี้ผมถามจริงนะนี่เขาไปซื้อแม่แยกต่างหากวะเนี่ยดูขายเก่งขายอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนี่เลยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับผมผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยนะครับสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับปรุงรสชาติเพิ่มความหอมอร่อยกลมกล่อมแล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน
ทอง แม่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ขาดพ่อได้ไหม
ก็ได้ก็ได้
<laughs> แต่ขาดอันนี้ไม่ได้
ขาดนี้ไม่ได้
แต่แต่ถ้ามุดอยู่กับพ่อก็บอกว่าขาดพ่อไม่ได้
ไม่ได้
โอ้สุดยอดจริงๆนี่ถ้าจากจาก อี พี ที่ปากช่องอันนี้คือพริ้วมากนะ
หิวนะหิวนะ
ไปฝึกไปซ้อมไปอะไรมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้ฝึกได้ซ้อมมันเป็นเพราะว่าด้วยสัญชาตญาณ
โอ้โห อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครจะทำก่อนแม่หรือหนู
เจ๊นะ
ยังยิงยังยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แม่ทำก่อน
จริงอ่ะ
<laughs> ก็แม่ทำก่อนแม่ชนะ แม่ชนะแม่ทำก่อน
เออ ใช่
โอเค
ชิวๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคุณแม่จะผัดบรอกโคลีกุ้งได้น่ากินขนาดไหนไปดูเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ตั้งเตาก่อนนะครับคุณแม่
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะพวกน้ำมันเนี่ยคือเราจะต้องใช้เป็นน้ำมันมะกอกที่แบบว่าดีต่อสุขภาพนะโอเคแม่ใส่เยอะไหมจ๊ะ
ก็พอประมาณเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียม
แม่จ๋าแม่จำได้ไหมว่าเมนูที่ตอนที่ที่พ่อกับแม่ไปเดทกันน่ะชวนแม่ไปกินนี่คืออะไร
พ่อน่ะตามญาติออกไปแม่ก็เป็นญาติเขานั่นแหละแล้วแม่ก็ออกไปป้อมยามเขาก็
ประกาศเสียงตามสายเรียกว่าคุณนงนุช
ใช่ นงนุชคือชื่อเดิมคุณนงนุชมีญาติมารอพบที่หน้าป้อมยามแม่ก็คิดอยู่นานเนี่ยไข่วิแม่เกิดตั้งแต่โตเป็นสาวละอ่อนสาวละอ่อนมาเนี่ยไม่เคยมีใครมาจีบเลย
โอ้ยสาวละอ่อน
พอออกไปอ้าวสวัสดีครับพี่โกพี่โกมาทำอะไรคะ
พ่อผมตอนเด็กๆเขาจะเรียกนิโกร
หนูชวนแม่คุยเนี่ยมันจะไหม้แล้วลูก มันจะไหม้แล้วแม่ขอกุ้งขอกุ้งมาเลย
เอาอะไรเอาอะไรหนูช่วย เอากุ้งเอ่อแม่จะใส่กี่ตัว
ขอเจ็ดได้ไหม
ทำไมต้องเจ็ดอ่ะ
มันตรงกับวันเกิดเราอ่าเพราะแม่เกิดวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด่
ใช เลขเจ็ดอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวนำโชคของลูกชายแม่ลูกชายเกิดวันที่เจ็ด
อ่าหนูเกิดผมเกิดวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ด
ใช่
อ๋อแม่ก็เลยแบบใส่กุ้งเจ็ดตัวเป็นเลขนำโชค
ใช่ค่ะ เลขนำโชคเนาะ
พอใส่กุ้งเสร็จปุ๊บรอให้มันสุกสักนิดนึงใช่ไหมคุณแม่
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอีกนิดก็ไม่แล้วลูก
นึกว่าอีกนิดนึงจะสุก
โอเคเอาใส่ผักเลยค่ะเลย
เอากี่ชิ้นดี
ไม่ต้องเจ็ดแล้วลูกเอาหมดนี่เลยเดี๋ยวเราไม่พอทาน
เอาแล้วทำไมต้องปิดฝาด้วยคุณแม่
ก็ปิดฝาเพื่อที่จะให้มันอบพอมันอบแล้วเนี่ยผักอะที่มันกรอบๆอยู่มันดิบไงมันก็จะสุก
แล้วคือมันก็จะสดด้วยสีจะสวยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
จังหวะตอนที่รอพอแม่ไปเจอพ่อเสร็จปุ๊บสิ่งที่พ่อพาแม่ไปกินนี่คืออะไร
ก็แถวนั้นจะเป็นย่านรังสิตแม่ทำงานเย็บผ้าเป็นสาวกาเมนต์สาวอ้อๆเลยค่ะสาวกาเมนต์
เมื่อไหร่เมนูที่พ่อพาไปกินจะมาเนี่ยแม่
อ๋อแหมมันต้องมีที่มาที่ไปใช
อ๋อต้องมีที่มาที่ไป
่
ทีนี้พอไปเจอพ่อที่ป้อมยามเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
อ่ะ พ่อก็บอกว่าจะมารับไปกินข้าวอ่ะ
นั่นแน
โอ้มันก็แบบเดทแรกก็จริงเหรอ
่ นั่นแน่ ได้ยังเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคค่ะ
ได้แล้วนะแม่นะ อ่ะโอ้ยไม่จบสักที
โอ้มันไม่จบหรอกลูกเพราะว่าตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินนะ
ไปจนติดบ้างไปอินพหลโยธินและมีของกินไหมเนาะ
ตินมีของกินมากก็ห้อย ก็เรื่องมันมาจากรังสิตไงอ่าโอเคนะคะอันนี้
อ๋อ แม่จะใส่อะไรต่อแครอทนี่แม่เอากี่ชิ้น
ใส่แครอท แม่ว่าไม่ต้องเจ็ดแล้วลูก
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เวลาแม่แบบว่ารักพ่อเนี่ยคือแม่ก็เทให้หมดใจ
นี่หมดใจเลยเหมือนเราเทแครอท
โอ้ยสีสวยมาก
ใช่
แม่จะต้องปรุงอะไรบ้างครับ
ก็ขอเป็นซอสหอยนางรม
ตราแม่ครัว
ค่ะที่อยู่คู่เรามานานสี่สิบปี
อ่ะคุณแม่เทเลย หูนี่ก็ใส่แบบใส่ตามชอบเลย
โอ้เราใส่แบบนัวๆเลยค่ะ
ยิ่งใส่เยอะน้ำมันจะยิ่งแบบนัวเข้าที่นะ
หอมใช่แต่ไม่ต้องเยอะมากเพราะของเขาอร่อยอยู่แล้วลูก
หุยหอมเลยอะ
แต่น้ำตาลก็เหยาะนิดนึงได้เพราะว่าเราจะตัดหวานนิดนึง
น้ำตาลเนี่ย แม่เคยทะเลาะกับพ่อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าจะเอาเรื่องที่แม่เคยทะเลาะหรือไม่ทะเลาะเอามาใส่เป็นจำนวนช้อน
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าจะเอาในสิ่งที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันอ่ะหนูจะไม่ได้ใส่น้ำตาลหรอกจะไม่ได้ใส่น้ำตาลหรอก
อืม เฮ้ยทำไมอ่ะ
เกือบจะไม่ทะเลาะกันเลยอ่ะชีวิตของ
โอ้โหดูสิน้ำตาลที่ว่าหวาน
อืม ก็ยังสู้
ความรักของแม่กับพ่อไม่ได้
อีได้เลยจ้ะ
โอ้โห
อ่ะ
ประมาณนี้พอไหมคุณแม่
พอค่ะ
นิดเดียวพอนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเรามีซอสหอยนางรมอยู่แล้วอันนี้เอาแค่แบบไปตัดรสชาตินิดนึงอันนี้แม่จะใส่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใส่ใส่ใส่
ใส่นิดนึงนะ
ใส่นิดนึง
อันนี้คือน้ำซอสปรุงรสนะครับผม นี่นะยิ่งใช้คู่กัน
มันก็จะยิ่งเพิ่มความอร่อยอร่อย
โอ้โห
สุดๆเลยค่ะ
แม่อย่าไปทำช่องแยกนะหนูขอแม่อย่าไปทำช่องแยกนะแม่ไม่ต้องเลี้ยงหนูอุ้ยกำลังได้แล้วนะ
ได้ละได้ละ รสชาติมันได้เลย
โห
สุดยอด
อร่อยใส่จานคุณแม่
เอา
แม่ยังไม่พูดเลยนะเนี่ย
อ๋อพาไปกินข้าวต้มกุ้ย
คือที่เล่ามาตั้งนานคือข้าวต้มกุ้ย
ข้าวต้มกุ้ยค่ะ
นี่คือมื้อแรกในการเดทเลย
ถูกต้องมื้อมื้อแรกที่พ่อพาไปแล้วแถมดูหนังกลางแปลงซึ่งล้อมด้วยสังกะสีค่าตั๋วห้าบาท
นี่คือการเดทสมัยก่อนนะดูหนังห้าบาทถือว่าหรูไหมแม่
โอ้หรูแล้ว
หรูแล้วคือข้าวต้มเนี่ยนะ
มันหรูตั้งแต่ตอนเขาประกาศย่านแล้วลูก
<laughs> มีคนแต่งเพลงให้กับแม่ด้วยนะที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเพลงนี้ไงแม่ตอนทำนาข้าชื่อนงนด เป็นดาราหน้าจอ
พอแล้วลูกพอแล้วลูกขอน้ำให้มันกินหน่อยสิ อ้าว
เขาไปขนมุกอะไรมานักหนาเนี่ยอ่ะเมนูของหนู
ผัดวุ้นเส้นกระเฉดกุ้งสด
โอ้โห
ฟังแล้วเป็นไง
ขนลุกก็ไม่เคยทำมาก่อนเลย
เออ
แม่จะไปไหนอะ
เอา เออแม่
ไม่ต้องกลัว
แม่เป็นคนแบบมันเหมือนกับแบบแม่เป็นคนประมาแม่เป็นคนประมา
ประมา
พอแล้ว
ตลกอีกแล้วอ่ะมุกมุกแบบแพรวๆอ่ะช่วงเนี้ยพ่อดูอยู่พ่อแบบว่าโอ้โหไปฝึกมุกมาจากไหนเอ้ย
เออพอพอคิดหนักแล้ว
คิดหนักเลยนะครั้งหน้า
ใช่คิดหนักแล้ว
อ่ะใส่น้ำมันไปก่อนเลยน้ำมัน
ใช่มะกอก
มะกอก อันนี้ต้องใส่พริกไหม
ใส่สิคะผัดกระเฉดมันต้องมีรสแซ่บๆหน่อย
แซ่บๆเหรอ
เอาเป็นว่าแม่กับพ่อคบกันสามปีหนูก็ใส่สักประมาณสามช้อนกว่าจะได้มาแต่งงานเนี่ยเกือบสามปี
อ๋อ ดูจงดูใจกัน
นะ
สามช้อนพอดีเลยต่อไปเราจะใส่กุ้งนะครับคือจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่คลั่งรักเหมือนกันนะเขายอมที่จะลาออกจากที่ทำงานเดิมอ่ะเพื่อที่จะตามแม่ไปทำงานด้วยอยากไปอยู่ใกล้แม่นะ
ใช่ค่ะ
หนูใส่กี่ตัวเนี่ยเจ็ดตัวหนูชอบเลขเจ็ด
เลขเจ็ดใช่ไหม
เนี่ยแสดงว่ากำลังอร่อยแล้ว
โอเค
กำลังอร่อย พ่อชอบจามอย่างเงี้ย
ชอบชอบจามแบบนี้
จามแบบทะลึ่งอ่ะหีฉีกหีขาดเลย
เนี่ยเนาะ
สวยสวยมาก
สวยสีสวยเลย
ใส่ใส่เยอะไหมครับคุณแม่
ก็พอประมาณเนาะเพราะผักกระเฉด
ปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บกำลังดีนะ
ค่ะใช่ผัดพรมน้ำนิดสิลูก
บ้านผมมาชอบกินกะเพราแล้วเวลาจะผัดกะเพราเนี่ยคือจะต้องเจียวน้ำมันเจียวเครื่องอ่ะมันจะต้องให้จามกันทั่วบ้านอ่ะแสดงว่านี่คือกระทะนี้อร่อยอ่ะหลังจากนั้นคุณแม่อันนี้หนูว่าน่าจะได้แล้วกระเฉดเลยไหม
ใช่ค่ะกระเฉดเลย
อ่ะประมาณนี้
โอเค อืมต่อไปนี้
ปรุงรสแล้ว
ปรุงรสเลย
ผมก็จะใช้นี่เลยครับซอสหอยนางรมตราแม่ครัว นี่ สักนิดนึงก่อนปึ๊บ เสร็จปุ๊บผมก็จะตามด้วยนี่เลยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับนี่ มาชิมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากของแม่ก่อนเลยกุ้งก็ต้องขาดกันไม่ได้ละกุ้งมันก็ต้องมี โอ้โหคำใหญ่มาก
แม่บอกแล้วไงเจแปน
เป็นไง
อร่อย
อืมนี่ครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผม อื้อหือนึกถึงตอนเด็กๆที่แม่แบบทำอ่ะอร่อยจริงๆคือซอสหอยนางรมของเขาเนี่ยกับซอสปรุงรสเนี่ยคือเขาแบบมันแทรกนะอยู่ในตัวเนื้อผักคือแบบมันอร่อยมากมันกลมกล่อมมากๆจริงๆถ้าเต็มสิบผมให้ร้อย
ชมเกินไปเปล่า
หนูชมซอส
เอาเหรอ
ซอสเขาดีแต่ฝีมือแม่ก็ต้องดีด้วย
อ๋อนึกว่าชม ถูกต้อง
มันก็ต้องเข้ากัน
ใช่
จริงๆผมว่านะทุกคนน่าจะเป็นเวลาแบบเรามาทำอาหารกินเองหรือว่าเวลาเดี๋ยวนี้นะยุคนี้นะกินที่ร้านไม่ได้แม่เราก็ต้องโทรสั่งพอโทรโทรสั่ง delivery มาเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีมัน มันนึกถึงฝีมือของคนที่บ้าน
ใช่
นึกถึงฝีมือแบบแม่ปู่ย่าตายายที่เคยทำอาหารให้เรากินน่ะ
ใช่ก็เหมือนเวลาแม่ไปทำงานโรงงานเนี้ยแม่ยังนึกว่าอุ้ยอยากกินผัดไอ้น้ำพริกเผา
ก็คิดถึงตอนที่แบบยายทำ
ใช่ใช่คิดถึงแล้วมันอยากจะร้องไห้อะ
อยู่ๆก็ดราม่าเลย
คิดถึงจริงๆนะลูกเพราะว่าไปไปเวลาไปทำงานแม่จะผัดน้ำพริกให้เราไปกินใช่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่จะทำให้ทำให้กินจริงๆนะเวลาเนี่ยยิ่งเทศกาลแบบวันแม่แบบเนี้ยมันนึกถึงแบบรสชาติฝีมือแม่เวลาแบบทำอะไรให้กินอะไรเงี้ยนี่คือเป็นช่วงเวลาที่แบบลูกๆทุกคนนะถ้าสมมุติกลับบ้านไม่ได้นะช่วงนี้นะไม่เป็นไรโทรหาวิดีโอคอลคุยกันหรือว่าแม่ทำอาจจะส่งมาให้เรากินเออหรือให้แม่ทำให้ดูแล้วเราทำตามเฮ้ยมันก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวที่ดีเหมือนกันนะในช่วงนี้นะ
ใช่ พอ ใช่ใช่ใช่
จานต่อไปแม่ต้องชิมฝีมือลูกชายบ้าง
ได้เลย
แม่เอากุ้งก่อนเลย
นะ
เอาเลยคุณแม่
อืม รสชาติจัดจ้านนะลูกกลับไปบ้านหนูทำเลยนะ
จริงเหรอ
ที่มีความฉุนตั้งแต่ฉีกแรกแล้วนะ
<laughs> แม่ไม่ต้องพูด เอาเอาวุ้นเส้นก่อนนะ
หอมไหม
โห
ไม่ต้องไปกุ้งอบวุ้นเส้นเลย
อื้อหือพริกสามช้อนของแม่ดูเหงื่อ เฮ้ยแต่แซ่บมันมีความแบบกลิ่นของความซีฟู้ดแบบของของความแบบอาหารแบบกุ้งทะเลอะไรเงี้ยจริงๆนะมันจะคล้ายๆเหมือนความแบบผัดฉ่าชูชีอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันมีความแซ่บมากกว่า
ถูกถูกถูกใช่ พริกไทยเราก็ไม่ได้ใส่เนี่ย
ไม่ต้องใส่เลยโอ้โหเนี่ย
เออ แต่ทำไมรสชาติมันแบบ
จัดจ้านนะ
อืม ชอบอันนี้แซ่บเวอร์
วันนี้พี่แปนเข้าครัวกับแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าสนุกนะนานๆทีที่แบบว่าเราจะแบบมีโอกาสมีเวลาในการที่แบบเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันเพราะปกติเวลากลับไปบ้านเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยคือแม่เขาอะจะเตรียมไว้ให้หมดแล้วรอให้พ่อน้องตาแล้วก็ผมเนี่ยทานอย่างเดียวคือเขาจะตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ทำแต่ก็น้อยครั้งที่ผมอะจะทำอาหารกับแม่
ใช่ใช่ อืม
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบมันสนุกด้วยแล้วมันก็เป็นวันพิเศษสำหรับเขาด้วยคือแบบใกล้วันแม่แล้วอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราเองเราก็ได้มีเวลาใช้กับเขามากขึ้นแล้วก็แบบทำให้วันที่มันเป็นวันพิเศษสำหรับเขาอ่ะมันพิเศษขึ้นไปอีกบางทีการทำอาหารเมนูที่แบบธรรมดาธรรมดามันเป็นเมนูที่แบบพิเศษเพราะว่าเรามีเวลาให้กับเขาและเราก็แบบอยากให้เขาได้ทานอาหารที่อร่อยอร่อยอะไรแบบนี้
แล้วแม่ล่ะครับพอได้ชิมฝีมือลูกแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
คือเขาเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้ว เขาจะไม่ไม่เคยลืมรสชาติของบ้านๆเราอะแม่ก็ดีใจที่ได้มาวันนี้ แล้วมันเป็นเดือนที่แบบพิเศษเขาก็ไม่เคยลืมเดือนของแม่อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นวันพิเศษอะไร จริงๆขอบใจลูกที่ชวนแม่มาทำดีใจ <laughs>
เดี๋ยวไว้มาครบ
ค่ะ
ๆแม่มานี่แม่มานั่งนี่ นี่แม่มานั่งนี่นะ หนูมีของจะให้แม่ เนื่องในวันแม่นะครับก็หนูก็เป็นตัวแทนของน้องด้วยละกันวันนี้น้องไม่ได้มาด้วยวันแม่ปีนี้ก็ขอให้แม่เนี่ยคือมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็หนูก็จะเป็น ลูกที่ดีแล้วก็เป็น พี่ชายที่ดีอนาคตก็คงต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องดูแลน้องดูแลพ่อกับแม่ให้ดีที่สุด ก็ อยากให้แม่แบบคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ ดูความสำเร็จของหนูแล้วก็น้อง ต่อไปครับ
ขอให้ลูกมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะลูกนะ เป็นคนดีของพ่อแม่ครอบครัวสังคมตลอดไปนะลูกนะ
รักแม่นะ รักแม่นะ ก็ขอให้ทุกๆวันเป็นวันของพ่อแล้วก็เป็นวันของแม่แล้วก็เป็นวันของครอบครัวด้วยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับนี่เลยครับผมถ้าใครนะครับอยากให้กิจกรรมในครอบครัวโดยเฉพาะนะครับการทำอาหารกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
และทำให้เมนูที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องแนะนำเลยครับนี่เลยครับซอสหอยนางรมตาแม่ครัวผลิตจากหอยนางรมแท้นะครับด้วยกระบวนการอันทันสมัยมากๆนะครับสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยนะครับกลิ่นนี่คือหอมเตะจมูกมากๆเลยนะครับจะใช้ปรุงใช้หมักได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดได้หมดทุกเมนูเลยครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับยอดขายอันดับหนึ่งและเขาเนี่ยคืออยู่คู่กับครัวไทยเนี่ยคือมานานกว่า สี่สิบ ปีที่สำคัญครับมีตาสัญลักษณ์นะครับฮาลาลรองรับด้วยคือพี่น้องชาวมุสลิมหรืออิสลามเนี่ยคือสามารถรับประทานได้นะครับยังไม่หมดครับขวดฝั่งนี้คุณแม่ครับโชว์หน่อย
อันนี้นะคะเป็นซอสปรุงรสฉลากเหลืองนะคะ ตาฉลากทอง เราสามารถใช้ ปรุงอาหารได้หรือเราจะกินกับไข่ต้ม ไข่ทอด
อืม
ไข่เจียวไข่ขยี้ได้หมดได้
ไข่ดาว ก็ได้ได้หมดเลย
เราหรือเราจะเหยาะกับข้าวร้อนๆนะคะก็อร่อยอร่อยค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะฮะผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีนะครับผมสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับผมเพิ่มความหอมความอร่อยความกลมกล่อมให้กับหลากหลายเมนูเลยครับผมยังไงขอขอบคุณนะครับนี่เลยทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ